ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านครับ วันนี้นะครับฝากช่องด้วยนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับเขียดโม่อีกเช่นเคยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้อ้าวเดินลงมาก็เจอเลยนะครับ แถวนี้น่าจะเยอะเด้อ นะครับ นี่ไงนะครับ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมันก็เลยออกเยอะสักนิดนึงนะครับพี่น้อง นะครับ นานๆทีได้ออกมานอกทุ่งนานะครับ มารับ อากาศเย็นๆรับไอหมอกนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อยู่แต่ในร้านน่าเบื่อนะครับ เปลี่ยนรูปแบบบ้างนะครับ ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นอกร้านนะครับ เดินเลาะเลียบทุ่งนานี่แหละนะครับ พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆนะครับ สาดสายตานะครับ หาสีของตากบตาเขียดนะครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ช่วงที่เดินอยู่นี้เป็นช่วงที่มีฟางเยอะนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นตาเขียดนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะไปตรงที่เขาเผาแล้วนะครับเขาจุดฟางแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยัง มีฟางเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไป ที่มัน ไม่มีฟางแล้วกันนะครับ ไอ้ที่ไฟลามทุ่งมานะครับ มันไหม้ไปหมดแล้ว เราจะ จับได้ง่ายกว่านะครับ เอานะครับจะไปตกคันแท่หน้าซะละนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวตกคันนานะครับ เอาไปเรื่อยๆครับ เดินไปนะครับ สาดสายตานะครับ เมื่อไหร่ที่แสงไฟเรากระทบกับ สายตาของกบของเขียดนะครับ เราก็จะเดินไปจับเอานะครับ นะ เจอแล้วครับสองสามแสงไฟข้างหน้าโน่นก็เป็น ทีมงานที่ไปด้วยกันนะครับ อยู่ไกลๆกันนะครับ อยู่ใกล้กันบ่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวญาติเขียดกันครับ นะครับ นะครับเห็นบ่นะครับ นี่ ชี้ให้ดูตัวเป็นๆนะครับ จับเอาพี่น้องนะครับ ก่อนที่มันจะกระโดดหนีเด้อนะครับ มันยิ่งแคะอยู่นะครับ มันแคะมันกลัวแสงไฟนะครับ นะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ 20-30 ตัวนั่นแหละนะครับ ในถุงนะครับ ถุงมันเป็นมุมนะครับ มันก็เลยมองเห็นอยู่แค่นั้นนะครับ เปิดเยอะก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันกระโดดออก นะครับ พอได้ออมแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ผิดแต่ว่า ช่วงนี้บ่มีผักกระแยงครับพี่น้องนะครับ ไม่มีผักกระแยงนะครับ ออมใส่หอมๆเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนครับ เป็นหน้าแล้งครับเอาเดินต่อไปนะครับ ไปตามแสงไฟนี่แหละนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ มองมาตั้งแต่ไกลนะครับตาแดงเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นเขียดเขียวนะครับเขียดขิกนะครับ แถวบ้านเขาเรียกเขียดบักขิกนะครับ ไม่เอาไม่เอานะครับมันมีน้อยถ้ามีเยอะก็เอาไป ตากแดดได้นะครับตากแดดทำเป็นเขียดแดดเดียว นะครับทอดกับส้มตำก็แซ่บคือกันเด้อนะครับพี่น้อง นะครับ เมื่อกี้มองมาเห็นอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงนะครับ แค่เดินสะดุดก้อนดินก้อนเดียวนะครับ สายตาเราละ และจากสายตาของเขียดนี่พลาดเลยนะครับ เราจะพลาดเลยนะครับอันนี้ก็มาดูสีสายตาของเขียดนะครับเห็นไหมมันจะออกแดงๆนะครับเป็นบางมุมนะครับ นะครับจะออกแดงนะครับ นี่ก็เป็นตัวเขียดนะครับเขียดตัวเป็นๆแหละครับพี่น้องนะครับ เขียดโม่เขียดโม่นะครับ ข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่งของลำห้วยนะครับ ด้วยไม้ไผ่ 2-3 ลำนี่แหละนะครับ หวาดเสียวเป็นตะไนครับพี่น้องนะครับไม่หักลงมาเนาะนะครับ ตกลงไปนี่น้ำนะครับนี่น้ำลึกด้วยนะครับ ไม่มีปลาเห็นแต่หอยนะครับ สาดไฟลงไปก็เห็นแต่หอยนั่นแหละลอยอยู่นะครับ เดินข้ามไปก่อนช้าๆนะครับลื่นไม่ได้เด้อนี่ถ้าลื่นนี่ตกเลยนะครับ จับไม่ดีไม้หักหล่นเลยหล่นตามเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ จะหมานไหมจะเยอะไหมนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันพี่น้องนะครับ ลักษณะของพื้นที่ที่จะมีเขียดนะครับนี่แหละ นะครับ อ้าว ไม่ทันแล้วพี่น้องมันกระโดดไปก่อนแล้วนะครับจับไม่อยู่นะครับเอาใหม่ครับเริ่มใหม่ นะครับ นะครับ เอาเจออีกตัวนะครับ ฝั่งนี้ เยอะอยู่เยอะอยู่แล้วก็ถี่ด้วยนะครับ ไม่ต้องเดินไกลนะครับ ลักษณะที่ จะมีเขียดนะครับ อันดับแรกนะครับหน้าบริเวณนั้นต้องมีหนองน้ำมีบ่อน้ำมีสระน้ำนะครับ มีความชุ่มชื้นพอสมควรนะครับเพิ่งจะมีเขียดนะครับ เขาจะออกลูกออกหลานในบ่อน้ำนั่นแหละนะครับเพิ่งจะขยายพันธุ์ออกมานะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะแคะนะครับ แคะคำนี้หมายถึงว่ามันไม่คุ้นกับคนมันไม่คุ้นกับแสงนะครับมันจะกลัวมันจะกระโดดนะครับ แต่ถ้ามันคุ้นมันก็จะหมอบลงนะครับอันนี้ก็กระโดดอีกแล้วนะครับมองทันไหมนะครับนอนกระดึบกระดึบกระดึบไปแล้ว นี่ไล่คุบเอาพี่น้องนะครับ นะเอา นะครับอยู่ไหมคุบอยู่ไหม จับอยู่บ่นะครับ ในที่สุดก็ไม่รอดมือเรานะครับ นี่แหละนะครับ มันก็ได้ความสนุกสนานแบบนี้แหละนะครับล้มลุกคลุกคลานนะครับไป จับกบจับเขียดนะครับแต่ดูดีๆอย่าไป จับงูเด้อ <laughs> นะครับว่าแต่เราจะจับเขียดบางทีเราก็ต้องระวังไอ้ตัวที่จะมากินเขียดด้วยนะครับ เผื่อมันอยู่ใกล้ๆกัน นะครับ ก็ต้องระวังด้วย นะครับ ถ้าเราเดินสะดุดปุ๊บเราก็จะละสายตาเราก็จะพลาดไปเลยนะครับ หลงมองแล้วพี่น้องนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้แหละนะครับ มันหายไปแล้วนะครับหายไปไหนเนาะโอ้นี่เห็นไหมนะครับ มันบางทีมันก็ซ่อนนะครับบางที เราก็ละสายตามานะครับเราก็จะหลงทิศหลงทาง นะครับจับจุดเดิมไม่ได้นะครับ นี่อีกตัวอยู่ใกล้ๆกันครับ ก็เรียกว่ามันจะทีนะครับ อยู่ทีกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมเมื่อกี้แสงเหลืองนะครับสีสองตาเฉียดนะครับ แสงเหลืองเพราะว่ามันเป็นไฟ ฉายไงนะครับ มันขึ้นอยู่กับชนิดของสีสายไฟนั่นแหละนะครับ เราต้องเดินวนเวียนวนเวียนนะครับเพราะว่าเขียดมันไม่ได้หันหน้ามาหา ทิศทางของเราตลอดนะครับเราต้องเดินหานะครับ นั่นไงนะครับไม่รู้เป็นตาอะไรนะครับ สีเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเขียดชนิดอื่นก็ได้นะครับ นั่นเห็นไหมนะครับแสงไฟอีกชนิดหนึ่งแสงไฟจากกล้องนะครับจากแฟลชกล้องนะครับ ก็จะออกทำให้สายตาเขาออกแดงๆนะครับ มุมนี้ออกแดงนะครับเราต้องดูดีๆนะครับว่า ไฟฉายที่เราใช้ไปส่องนะครับมันจะออกสายตาจะออกเป็นสีไหนนะครับ นะครับวันนี้ค่อนข้างหมานอยู่เด้อเอาถุงไปนะครับวันที่เอาข้องไปใส่มันไม่ได้สักตัว นะครับวันนี้ก็เลยเอาถุงไป นะครับ <laughs> มันเกี่ยวกันบ่นะครับ คงไม่เกี่ยวหรอกนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ช่วงเวลาด้วยนะครับ วันไหนอากาศร้อนๆนะครับมันจะออกมากินหมอกนะครับ ออกมารับหมอกให้ ผิวหนังของเขา ได้รับความชื้นนะครับซึมซับเอาความชื้นนะครับ นะครับเห็นไหมฝั่งนี้จะแดงนะครับนี่ มันเป็นที่สีของไฟฉายเรานั่นแหละนะครับ สีของ ไฟแฟลชนะครับ เอากระโดดหนีอีกแล้วนะครับ นะครับถ้าสี อย่างที่บอกไว้นะครับสี เหลืองสีแดงสีขาวนวลนั่นตากบตาเขียดนะครับถ้าเขียวมรกตตางูนะครับ ถ้าเขียว เขียวแล้วกระพริบนั่นตาแมงมุมหยดน้ำค้างนะครับ เจออีกแล้วนะครับ นี่มันอยู่ใกล้ๆกันมากเลยครับช่วงนี้จะชุมสักนิดนึงนะครับ มาเช็คในถุงอีกนะครับมันยังพอได้ป่นบ่หรือว่าจะได้ออม นะครับ เรามาเช็คที่ถุงกันก่อนจับไปจับอีกครับนี่ไง นะครับได้อีกแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวจับใส่ถุงก่อนเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งในถุงครับ มันได้เยอะไหมนะครับ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ นะครับตามสภาพเลยนะครับ ถุงมันเป็นมุมนะครับมันเป็นอยู่ในมุม2มุมนะครับถุงอ่ะ นะครับเป็นถุงใส่หมวกกันน็อกนั่นเองนะครับมันก็เลยดูเหมือนได้น้อยนะครับ น่าจะราวๆ 40-50 ตัวแล้วมั้งนะครับ2 ชั่วโมง นะครับ นี่ พอได้ออมอยู่ดอกพี่น้องพอได้ปนอยู่ดอกนะครับ เอานะครับวันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของ อาไส้เพิ่นนะครับเพิ่นจะมี เพิ่นจะได้บ่เพิ่นจะหมานบ่นะครับทีมงาน นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของช่างพนมนะครับพนมพรเสงสายแก้วนะครับเฟซนี้นะครับ
โอ้โธ่
รับซ่อมรถ นะครับ
กดโพดเหรอ
ลอยอยู่ดิ
ก็สิร้อยตัวปานนั้น โอ้มีก๊อกสองพร้อมหรือกบพร้อม
กบว่าง ผมอยู่บ้านใหญ่กว่านี้
ครับเขาก็รับซ่อมรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์ฟอร์ดคูโบต้าประมาณนั้นนะครับเอ้ากลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับใส่ของแล้วย้ายมาใส่ข้องแล้วนะครับเพื่อให้มันหายใจได้นะครับได้กี่ตัว นะครับ